เบิ่ง นี่ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ ตายคาที่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ หมานๆ ดังทำอิดหมานเนาะ ตัวแรกแฮงหมานพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแม่นบ่
เรียบร้อย
เอาอีกแล้ว หมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ นกหยังนี่ งามอยู่เด้นกนี่นะพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง ดังที่ 3 เอ้า ห้างไว้อยู่นี่เนาะ โอ้ นกควักพี่น้องเอ้ย นี่ นกควัก ควักเนาะ นี่ ถืกนกควักพี่น้องนี่ โอ้ หมานๆๆ อยู่ ตัวนี้นะ หมาน เอ้า โอ้ หมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หมานอีกแล้ว โอ้ น้องเพิ่นเคยใส่เนาะ นี่ เรียบร้อยเนาะ โอ้ หมานๆ ห้างไปอยู่นี่อีกแล้ว เอ้า ดังต่อไปอีก นี่ น้องสายเพิ่นว่าถืกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ไส นี่ หมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เจ็ดตัวอีกแล้วเนาะ นี่ เรียบร้อย โอ้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ หมานๆ หมานๆ อยู่ เอา ทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะสิพาพี่น้องเฮาเนาะ มากับดักนกพี่น้อง จักสิมีหรือว่าบ่มี อันนี้กะบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ นี่อุปกรณ์เนาะ อันนี้กะเป็นกับเนาะ เฮาสิไปกับดักนกพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ อันนี้สิเป็นกับดักเนาะ อันนี้ก็เขาเจ้าใส่ถืกแล้วเนาะ นี่ก็จะมีประมาณ 18 ด่างพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 เนาะ จะมี 18 ด่างพี่น้อง นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวแม่หรือว่าตัวดวงพี่น้อง เฮาสิใส่นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นเหยื่อเนาะ ในเนาะ ดวง หรือว่าตัวแม่เนาะ เอา เป็นจั่งใดเฮาไปติดตามรับชมไปนำกันเนาะพี่น้อง ไป ตอนนี้อะนิดกะมาฮอดแล้วเนาะ กะเตรียมสิวางกับดักแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นป่าเหล้าอ่อนเนาะ ป่าเหล้าอ่อน อันนี้สิวางกับดักแถวนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่สิเป็นป่าเหล้าอ่อนเนาะ เสียงนกขวกอยู่เทิงนี้ อะนิดก็บ่ได้มาผู้เดียวเนาะ เมื่อกี้ก็เริ่มเนาะ อะนิดมานำน้องชายเนาะ ให้น้องชายเพิ่นเป็นผู้วางกับดักเนาะ อะนิดสิเป็นมือกลองซะมื้อนี้เนาะ น้องชายเพิ่นกำลังสิวางกับดักเนาะ ไปรับชมนำกันเนาะ อันนี้ก็เป็นน้องชายหล้าของอะนิดเนาะ อันนี้ก็เป็นด่างทำอิดพี่น้องเอ้ย ให้น้องชายเพิ่นวางปะอยู่นี่เนาะ วางด่างหนึ่งอยู่นี่เนาะ มันสิเป็นป่าแบบนี้เนาะพี่น้อง ป่าเหล้าอ่อนเนาะ ใส่นกน้อยซื่อพี่น้องเอ้ย นกใหญ่ก็บ่ค่อยมีเนาะ ว่าสิวางปะอยู่นี่เนาะ ว่ามันสิหมานอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ เสียงนกขวกพี่น้อง นกขวกฮ้องอยู่เทิงเนาะ ใส่เพิ่นเนาะ อันนี้จะเป็นวิธีเนาะ เฮาสิถากไม้ให้มันเห็นพี่น้อง ถากไม้เนาะ ใส่แล้วนี่ เป็นแบบนี้เนาะ วิธีวางเฮาสิวางแบบนี้เลยพี่น้อง เอาเหยื่อเนาะ ง่ายๆเนาะพี่น้อง บ่ยากเนาะ เดี๋ยววันนี้อันนี้สิเป็นตะกร้องเอาเนาะ นี่ แบบนี้เนาะ น้อยพี่น้อง เฮาสิถากไม้ใส่แบบนี้เนาะ แล้วเฮาสิไปใส่ต่อเนาะพี่น้อง
ด่างหนึ่งเนาะ ด่างสองเนาะ ที่เราใส่เนาะ เฮ็ดแนวใดเนาะ เฮ็ดแบบนี้เนาะ บ่ยากเนาะ เฮ็ดง่ายๆเนาะ นี่ อย่างละหนึ่ง อันนี้ก็เป็นไม้เฮาถากใส่เนาะ เฮาถากใส่ให้นกมันเห็นเนาะ เฮาสิเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้อง วิธีง่ายๆเนาะ เฮ็ดแบบนี้เลย แบบนี้ง่ายๆเนาะ เฮาสิไปใส่บ่อนอื่นอีกเนาะ อันนี้เป็นตะกร้อให้เราใส่เนาะ โอ้ ไม้มีน้ำหมดเลย ไม้เหลืองเลยเนาะ อันนี้มันกกอัน กกหมากหยังวะ ลืมแล้ว ไม้มีน้ำแล้วนี่เนาะ คมสุดเลย แหลมสุดเลย
ມານຳນ້ອງຊາຍເນາະ ອັนนี้ก็เป็นน้องชายหล้าอนิดเนาะพี่น้อง ດຽວເຮົາສອງຄົນຊິໄປວາງກັບດັກເນາະ. ຊິໝານບໍ່ມື້ນີ້?
ກໍຄືຊິໝານຢູ່.
ແຕ່ນ້ອງເພິ່ນເຄີຍໃສ່ແຕ່ກີ້ເນາະ. ດຽວນີ້ອານິດກໍຊິພາເພິ່ນໄປເນາະ ລອງໃສ່ເບິ່ງເນາະ. ເພິ່ນເຄີຍໃສ່ເນາະ ວ່າຖືກບໍ່. ດຽວມື້ນີ້ອານິດຊິພານ້ອງຊາຍເພິ່ນລອງເบิ่ງເนาะ ວ່າມື້ນີ້ມັນຊິໝານຢູ່ບໍ່ພີ່น้องเนาะ. ເຮົາຊິໄປລຸ້ນນຳກັນຕອນຫຼັງເນາະ ເວລາເຮົາຍາມເນາະ ເຮົາຊິໃສ່ໝົດເນາະ ໃສ່ກັບດັກໝົດແລ້ວເຮົາຊິພາພີ່ນ້ອງເຮົາຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ປະมาณ 30 ນາທີເຮົາໄປຢາມເນາະ. ມາຖືກເຮົາກໍຊິປ່ຽນອັນເຫຍື່ອ ຫຼືວ່າປ່ຽນແມງເນາະ ຕົວແມ່ເນາະ. ໄປ. ເອົາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວນີ້ມາຍິນສຽງ ສຽງ ສຽງ ນ້ອງຊາຍເພິ່ນຈະວາງມື້ນີ້ ນ້ອງຊາຍເພິ່ນຈະວາງມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ບອກຢູ່ລຸ່ມ ບອກຢູ່ລຸ່ມ. ຢູ່ລຸ່ມ ນ້ອງຊາຍເພິ່ນວາງຢູ່ນີ້ ປາກໍມີ. ເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ອານິດກັບນ້ອງຊາຍຊິວາງກັບດັກກ່ອນ ວາງກັบດັກ ດຽວເວລາຍາມເນາະ ອານິດຊິຖ່າຍໃຫ້ພີ່น้องเฮาได้รับชม ເຮົາຊິໄປລຸ້ນນຳກັນ. ດຽວນີ້ອານິດກັບນ້ອງຊາຍຊິວາງ ນົກກຳລັງມາ ກຳລັງມາ. ເຮົາສອງຄົນໄປວາງກັບດັກກ່อนພີ່น้อง ດຽວເຮົາຊິມາລຸ້ນຕອນທ້າຍເນາະ ເວລາຍາມ ວ່າມັນຊິໝານບໍ່ມື້ນີ້ເນາະ. ເອົານະພີ່ນ້ອງ ດຽວນີ້ອານິດກະກັບນ້ອງສາວ ນ້ອງຊາຍກະກັບດັກເນາະ ກັບດັກມາ ມານັ່ງຢູ່ເລົ້າເຂົ້ານີ້ເนาะ ລໍຖ້າເນາະ ວ່ານົກມັນຊິຖືກຢູ່ບໍ່ເນາະພີ່น้องเนาะ.
ແລະເຮົາສອງຄົນກໍມານັ່ງຢູ່ນີ້ດົນເຕີບແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ປະມານ 20-30 ນາທີແລ້ວ ຢາກຮອດຊົ່ວໂມງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວນີ້ກໍເປັນເວລາ 10 ໂມງເນາະ 11 ໂມງນີ້ແຫຼະ. ແລ້ວເຮົາສອງຄົນຊິໄປຍາມເບິ່ງເນາະ ວ່າມັນຊິໝານບໍ່ເນາະ. ຈະເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງຊາຍ ຊິໝານບໍ່?
ກໍຄືຊິໝານຢູ່ ໝັ້ນໃຈ
ເພາະວ່າເພິ່ນເຄີຍໃສ່ເນາະ ເພິ່ນເຄີຍໃສ່ແຕ່ກີ້ເນາະ ເພິ່ນເຄີຍໃສ່ແຖວເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ແຖວທີ່ອານິດໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຮົາໄດ້ຮັບຊົມເນາະ. ເພິ່ນເຄີຍໃສ່ແລ້ວກໍຖືກເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ມັນນົກນ້ອຍເນາະ ມັນບໍ່ຖືກນົກໃຫຍ່ເນາະ. ດຽວນີ້ມັນກໍບໍ່ມີເນາະ ນົກໃຫຍ່ນະ. ຈະເປັນຈັ່ງໃດ ເຮົາໄປຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າເຮົາຊິໄປລຸ້ນນຳກັນເນາະ ວ່າມັນຊິຖືກຢູ່ບໍ່ເນາະ. ໄປນ້ອງຊາຍ ນີ້ເຮົາຊິໄປລຸ້ນເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າມັນຊິໝານຢູ່ບໍ່ເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງໄປໄຮ່ໄປສວນນີ້ແຫຼະ. ແລະຮອດບ່ອນອັນນີ້ຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປກ່ອນເນາະ ເພິ່ນເປັນຜູ້ກັບດັກເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເພິ່ນລຸ້ນກ່ອນເນາະ ວ່າມັນຊິໝານຢູ່ບໍ່ເນາະ. ອັນນີ້ຊິເປັນຕາກ້ອງໃຫ້ເພິ່ນມື້ນີ້ນະ. ໂອ້ ເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງຊາຍ?
ໝານຢູ່ ໝານຢູ່.
ດ່າງທຳອິດເນາະພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງເພິ່ນວ່າໝານແລ້ວເນາະ. ເບິ່ງ ໂອ້ ໝານໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງ ນີ້ ລຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ຕາຍຄາທີ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້. ໂອ້ ໝານໆ ດ່າງທຳອິດໝານເນາະ ໂຕແລກແຮງໝານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ເອົາຊິໃສ່ປາຢູ່ນີ້ ໃສ່ປາອີກເນາະ ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໃສ່ປາອີກເນາະ.
ນີ້ ໂຕທຳອິດເນາະ ມັນຊິເປັນນົກນ້ອຍແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີນົກໃຫຍ່ເນາະ. ໄປ ເຮົາໄປລຸ້ນດ່າງຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ເຮົາຊິກັບດັກໄວ້ຢູ່ນີ້ອີກເນາະ. ໄປ ຊິໄປດ່າງຕໍ່ໄປເນາະ ລຸ້ນ ລຸ້ນ ລຸ້ນຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ. ດ່າງທີສອງພີ່ນ້ອງ ມາ ຊິໝານບໍ່? ເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງຊາຍ ໝານບໍ່?
ບໍ່ໝານ.
ບໍ່ໝານບໍ່? ໂອ້ ບໍ່ຖືກພີ່ນ້ອງ ດ່າງທີສອງບໍ່ຖືກ ຍັງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ໄປ ໄປ ເຮົາໄປລຸ້ນດ່າງຕໍ່ໄປ ພາພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ. ໄປ ໄປກ່ອນ. ເຮົາຊິໄປລຸ້ນດ່າງຕໍ່ໄປເນາະ. ດ່າງທີສອງເມື່ອກີ້ກະບໍ່ໝານພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຊິນຳກົ້ນນ້ອງຊາຍໄປເນາະ ເປັນຕາກ້ອງ ເພິ່ນໄປກ່ອນແລ້ວເນາະ. ໝານບໍ່? ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ດ່າງທີສາມພີ່ນ້ອງ ຖືກອີກແລ້ວ ດ່າງທີສາມນະ ໝານອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ນົກຫຍັງນີ້ ງາມຢູ່ເດ້ນົກນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ດ່າງທີສາມ ເອົາ ຫ້າງໄວ້ຢູ່ນີ້ເນາະ ໃຫ້ນ້ອງຊາຍເພິ່ນເປັນຜູ້ຫ້າງໄວ້ຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ເຮົາຊິເປັນຕາກ້ອງໃຫ້ເພິ່ນເນາະ.
ໝານໆ.
ໄປ ເຮົາໄປລຸ້ນດ່າງຕໍ່ໄປອີກເນາະ. ອັນນີ້ເປັນດ່າງທີສີ່ບໍ່? ເອີ ແມ່ນລະ ດ່າງທີສີ່ ແຕ່ວ່າມາແລ້ວສອງໂຕພີ່ນ້ອງ. ດ່າງລຸ່ມພຸ້ນບໍ່ໝານພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຖືກເນາະ ດ່າງໂຕນັ້ນນະ. ໄປ ລຸ້ນດ່າງຕໍ່ໄປ ນ້ອງເພິ່ນວ່າບໍ່ຖືກ ລຸ້ນດ່າງລຸ່ມພຸ້ນ ລຸ້ນເລື້ອຍໆເນາະ.
ຈັ່ງໃດນ້ອງຊາຍ? ນີ້ ໝານອີກອະ? ໂອ້ ໝານອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ໂອ້ ໂອ້ ນົກຄວກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ນົກຄວກ ຄວກເນາະ. ນີ້ ຄືນົກຄວກພີ່ນ້ອງນີ້. ໂອ້ ໝານ ໝານ ໝານຢູ່ ໂຕນີ້ນະ. ໝານ ເອົາອອກແລ້ວກໍໃສ່ອີກເນາະ. ໝານຢູ່ ສາມໂຕເນາະ.
ແມ່ນ.
ໝານ ໝານ
ໝານສາມໂຕແລ້ວ.
ໄປ ລຸ້ນດ່າງຕໍ່ໄປອີກ. ໃຫ້ນ້ອງຊາຍເພິ່ນເປັນຜູ້ໄປທາງໜ້າກ່ອນເນາະ. ເພິ່ນຊິໄປກ່ອນເນາະ ນຳທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫຼັງລຸ່ມກໍບໍ່ມາ.
ໂຕນີ້ບໍ່ຖືກພີ່ນ້ອງ ໂຕນີ້ນະ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ.
ລຸ້ນຫຼັງຕໍ່ໄປ
ຫຼັງຕໍ່ໄປ ບາດນີ້.
ບ່ອນນີ້ກໍບໍ່ໝານ
ບ່ອນນີ້ກໍບໍ່ໝານ. ນີ້ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ໝານອີກແລ້ວ
ໝານອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ນີ້ວິທີຂອງເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນພາເຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝານອີກແລ້ວເນາະ ນີ້ ໂອ້ ໝານອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ຕົວດ້ວງຍັງບໍ່ຕາຍເນາະ ມັນສັບແລ້ວມັນງັບຄໍຕາຍເລີຍເນາະ. ນີ້ສຽງນົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ນົກຄວກເນາະ. ຄວກ ນົກຄວກພີ່ນ້ອງ ນົກຄວກກິນໝາກຂອມພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໝາກຂອມ ຟ້າບົດແນວນີ້ມັນຊິມາກິນເນາະ. ນີ້ ຢູ່ເທິງໆນີ້ແຫຼະເນາະ ແມ່ນໝາກຂອມເນາະ. ໄປ ໄປລຸ້ນດ່າງຕໍ່ໄປ.
ຮະ? ໂອ້ ລັ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງຊາຍເພິ່ນວ່າມັນລັ່ນເນາະ ຖືກແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນລັ່ນເນາະ ມັນຖືກແລ້ວມັນຫຼຸດພີ່ນ້ອງ ຖືກຫຼຸດນີ້ ເບິ່ງ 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 ໂອ້ ຫຼຸດ ຫຼຸດ ຫຼຸດພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ຖືກແລ້ວມັນຫຼຸດເນາະ ນີ້ ຕົວດວງຕາຍເນາະ. ນີ້ ທຳອິດເຮົາໃສ່ແບບນີ້ເນາະ ມັນຫຼຸດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ຫ້າງອີກ ໝົດແລ້ວບໍ່? ຍັງ
ຍັງຫຼັງໜຶ່ງ
ຍັງດ່າງໜຶ່ງເນາະ ຢູ່ລຸ່ມເນາະ. ນີ້ຫຼຸດເນາະພີ່ນ້ອງ ດ່າງນີ້ຫຼຸດເນາະ. ດຽວເຮົາຊິໄປລຸ້ນອີກເນາະ ນ້ອງຊາຍເພິ່ນຊິພາເຮົາເນາະ FC ເຮົາໄປລຸ້ນອີກເນາະ. ນີ້ນ້ອງຊາຍເພິ່ນວ່າຢູ່ລຸ່ມຫຼຸດອີກ. ໂອ້ ແນວໃດເນາະ ນ້ອງເພິ່ນໄປກ່ອນເນາະ. ມາຫຼຸດອີກແລ້ວ ແມ່ນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼຸດອີກແລ້ວເນາະ. ຕົວດວງກະຫາຍເນາະ. ຫຼຸດອີກແມ່ນບໍ່? ນີ້
ນີ້ຂົນມັນ
ຂົນມັນເນາະ ຫຼຸດອີກ. ດວງມັນກໍກິນເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຫ້າງອີກ ຫ້າງໄວ້ຢູ່ນີ້ເນາະ. ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນຫ້າງອີກເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກໍໝານຢູ່ເນາະ ຫົກໂຕແລ້ວ ຫົກໂຕແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຫຼັງນີ້ບໍ່ຖືກ
ໂອ້ ດ່າງນີ້ບໍ່ຖືກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຖືກເນາະ ດ່າງນີ້. ໄປ ເບິ່ງດ່າງຕໍ່ໄປອີກ.
ໂອ້ ຖືກ
ນີ້ນ້ອງຊາຍເພິ່ນວ່າຖືກອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ໃສ? ນີ້ ມາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຈັດໂຕອີກແລ້ວເນາະ. ນີ້ ຮຽບຮ້ອຍ. ໂອ້ ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ໂອ້ ມັນໆ ມັນໆຢູ່ ເຈັດໂຕເນາະ. ເອົາ ຫ້າງ ໂອ້ ເມື່ອຍພີ່ນ້ອງ.
น้องชายเพิ่นว่าหมดแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นด่างสุดท้ายเนาะที่ถืกโตนี้เนาะ ด่างสุดท้ายเนาะ อันนี้คิดว่ายังฮู้เนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าหมดแล้ว ด่างสุดท้ายนี่ถืกโตนี้ เอา เฮามาเบิ่งผลงานเฮา หนึ่งพี่น้อง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดโตพี่น้อง นี่ ประมาณเนาะ นี่สิกับดักไปนี่เนาะ ให้น้องชายเพิ่นยามเนาะ ประมาณเจ็ดโตเนาะพี่น้อง แม่นนกน้อยพี่น้องนี่ บ่แม่นนกใหญ่เนาะ นกน้อยหมดเนาะ ประมาณเนาะ
หมาน หมาน หมานอยู่
เอา เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ อะนิดกับน้องชายกะสิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ เฮามาลุ้นผลงานเฮา ถือว่าหมานอยู่เนาะ แต่ว่ามันบ่ถืกนกใหญ่พี่น้อง ส่วนหลายมันนกน้อยเนาะ ก็ถือว่าบ่เป็นหยังเนาะ ในการดำรงชีวิตเนาะ ถ่ายในการดำรงชีวิตของอะนิดเนาะ ให้พี่น้องเฮาได้รับชมเนาะ ว่าเป็นแนวใดแนวใดเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ฝากถึงพี่น้อง FC เฮาเนาะ โดยให้เป็นกำลังใจให้อะนิดเนาะ โดยการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อีกอย่างเนาะ ก็อย่าลืมเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่อะนิดอัปเดตคลิปใหม่ๆ เนาะ ให้พี่น้องเฮาได้มารับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ อะนิดกับน้องชายก็สิอำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะ บาย